สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาป้ายยานะคะ ทุกคนมาดูกันว่าอุปกรณ์อะไหล่เตาขนมครกนะคะ ของเรามีอะไร น่าสนใจบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเตาสแตนเลสปาก 13 นะคะ ซึ่งเรามีแยกขายทุกชิ้นเลยค่ะ ถ้าถูกใจแคปภาพไว้ได้เลยนะคะ หนึ่งละตัวนี้นะคะ เป็นเตาแก๊สกล่องสแตนเลสนะคะ ปาก 13 นะคะ ซึ่งดีไซน์นะคะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์กับกระทะได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ตัวปากกล่องเขานะคะ 13 นิ้วนะคะ แล้วก็ทางร้านจะมีเป็นยางรองขาเตาให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะ ด้านในจะมีเป็นไส้แก๊สนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปากเขาความกว้างของปากกล่องนะคะ อยู่ที่ 13 นิ้วค่ะนะคะ สามารถนำไปใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ สำหรับตัวกล่องนะคะ 40 เซนติเมตรค่ะ หรือ 15 นิ้วครึ่งนะคะ จะเป็นรูป ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ แล้วก็จะไปพร้อมกับวาล์วแบบนี้นะคะ การใช้งานของวาล์วเป็นลักษณะการหมุนค่ะ หมุนเพื่อปรับไฟนะคะ แบบนี้นะ ตัววาล์วนี้นะคะ ทางร้านจะมีการเช็คให้ก่อนจัดส่งนะคะ แล้วก็ถ้าส่งไปมีปัญหานะคะ ทางร้านดูแลให้นะคะ แล้วก็รับประกัน 1 เดือนนะคะ ใส่เองได้เลยนะคะ ทางร้านจะเป็นการแยกส่งไปนะคะ ใส่เองแบบนี้นะน็อต2ตัวตรงนี้ค่ะ ระยะยาวนะคะ ลูกค้าที่เก็บประวัติการสั่งซื้อไว้ก็สามารถรับส่วนลดค่าอะไหล่ในส่วนของตัววาล์วแล้วก็ไส้แก๊สด้านในนะคะ ถ้าอยากจะซื้อเป็นตัวใหม่เปลี่ยนนะคะ ก็มีอะไหล่ที่ตรงรุ่นแล้วก็ได้รับส่วนลดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เก็บประวัติการสั่งซื้อไว้นะคะ ตัวนี้เป็นแก๊สแรงดันต่ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขา แถมไปให้ทุกตัวค่ะ ยางรองขาเตา นะคะ เดี๋ยวช่างใส่ให้ดู มีแยกขายทั้งหมดนะคะ เจ้าเฉพาะกล่องไม่เอาไส้แก๊สด้านในก็ได้นะคะ หรือจะเอาเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ ชุดแบบนี้เรียกว่าเตาสแตนเลสปาก 13 นะคะ อันนี้ก็คือทั้งชุดนะ หรือจะเอาแบบที่เอากล่องอย่างเดียวไม่เอาไส้ด้านใน หรือจะเอาเฉพาะไส้แก๊สด้านในนะคะ หรือจะซื้อเฉพาะวาล์วก็มีแยกทั้งหมดค่ะนะคะ มารายการต่อไป นะคะ พิมพ์ขนมนะคะ พิมพ์ขนมงานที่ร้านจะเป็นของ M นะคะ ไซส์มาตรฐาน 28 หลุมนะคะ เป็นพิมพ์ใหม่ยังไม่ได้ผ่านการเผานะคะ <coughs> รายการต่อไปค่ะ ตัวนี้เขาก็จะขนาด 13 นิ้วค่ะ จะแมทกันกับตัวกล่องตัวนี้พอดีนะคะ แล้วก็จะเป็นฝาค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ซื้อยกชุดนะคะ จะซื้อเป็นอะไหล่เป็นบางอย่างเพิ่มเติมก็สามารถขอซื้อตามความสะดวกได้เลย ตัวนี้เป็นฝาสแตนเลสนะคะ หูจับเป็นสแตนเลสค่ะ แข็งแรงสวยงามนะคะ เงาวับเลยนะคะ ต่อไปมีอะไรอีกนะคะ เป็นแผ่นกระจายความร้อนค่ะนะคะ รุ่นนี้มีขาด้วยนะคะ สำหรับใช้กับตัวกล่องปาก13นี้นะคะ นะคะ จะมีทั้งแบบมีขาแล้วก็ไม่มีขานะคะ สนใจสามารถแคปรูปไว้แล้วก็ขอซื้อเพิ่มเติมแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ ว่าต้องการตัวไหนชิ้นไหนบ้างนะคะ มีแยกทั้งหมดค่ะ <coughs> แล้วก็สำหรับถ้าเป็นชุดเตาขนมครกนะคะ ในชุดจะไม่มีแผ่นกระจายความร้อนแถมนะคะ ถ้าต้องการแผ่นกระจายความร้อนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถขอซื้อเพิ่มเติมได้ตามความสมัครใจนะคะ ส่งพร้อมกันได้เลยนะคะ ถ้าต้องการใช้แผ่นกระจายความร้อนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะสำหรับเตา1ตัวค่ะ เป็นที่กั้นลมสแตนเลสนะคะ สามารถพับได้ดีไซน์สำหรับเตา1ใบแบบนี้ค่ะ เตาเครปญี่ปุ่น เตาขนมครกใส่ได้นะคะ สำหรับที่กั้นลมนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ก็คือทนทานใช้งานกันยาวๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญทนความร้อนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเพิ่มเป็น2เตาให้ชมนะคะ เตามาเพิ่มอีก1ใบค่ะ มีแยกขายทุกชิ้นนะคะ แคปรูปไว้ได้เลยนะคะ แล้วทักมาหาเราค่ะ เรายินดีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ สำหรับตัวฐานเตานะคะ เราจะขายเป็นเตาเดี่ยวแบบนี้นะคะ จะไม่มีเตาที่เป็นฐานติดกันนะ <coughs> ขออภัยนะคะ ด้านในนะคะ ดีไซน์คิ้วนะคะ คิ้วขึ้นมาไว้บนขอบนะคะ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักของกระทะนั่นเองค่ะ นะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกเป็นที่กั้นนะคะ ขอวาล์วเขาด้วยค่ะ เอาวาล์วเข้ามาด้วยเลย ค่ะ นะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อเป็นชุดเตาแบบนี้ก็มีรับประกันให้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นที่กั้นลมเตาคู่แบบนี้นะคะ สนใจเฉพาะที่กั้นลมก็แคปรูปได้เลยนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาค่ะ นะ ที่กั้นลมเตาคู่แบบนี้นะคะ ที่กั้นลมสแตนเลสนะคะ วัสดุสแตนเลสนะ ตัวนี้ก็สแตนเลสค่ะ ตัวนี้ก็สแตนเลสนะคะ นะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สนใจเป็นตัวไหนแคปรูปไว้ได้เลยนะคะ แล้วติดต่อเราเข้ามาค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ หรือสะดวกเดินทางมารับเองที่หน้าร้านนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์จะหยุดวันอาทิตย์นะคะ เดินทางมารับเองที่หน้าร้านได้ค่ะ หรือต่างจังหวัดก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ร้านสิงห์ไทยคิทเช่นค่ะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ